เฮ้ยเพื่อนนะทำอะไรนะกดตัวสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยก็กดดันพลังอยู่นี่ไงถามได้เนี่ยอย่าเพิ่งรบกวนนี้กำลังรัวๆเลยเนี่ยโหเดี๋ยวเกมนี้มันไม่ต้องรัวขนาดนั้นก็ได้นะเพื่อนเอื้อแพ้เลยนายโอ้โหมันรบกวนเราทำไมเนี่ยถ้ามันไม่ดันขนาดนั้นต้องดันยังไงล่ะมานี่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าดันยังไงสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็ยังอยู่กันกับ DragonBall: Sparking! Zero นะครับผมโดยหัวข้อที่จะพูดกันในวันนี้จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการดันพลังในเกมนี้แหละว่ามันดันยังไงนะอยู่ดีๆเล่นๆอยู่มีปุ่มอะไรขึ้นมาให้กดก็ไม่รู้นะครับผมเชื่อว่าต้องไม่ใช่ผมคนเดียวที่น่าจะเคยงงกับสิ่งนี้นะเพราะงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเคลียร์กันว่ามันทำยังไงมันเล่นยังไงและมีอะไรบ้างนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยโดย Quick Time Event ที่เกิดขึ้นในเกมนี้เนี่ยเราจะเรียกมันว่า Impact Action นะครับผมซึ่งมีทั้งหมด4รูปแบบเกิดจากการที่ผู้เล่นกดปุ่มพร้อมกันในแต่ละรูปแบบนะเดี๋ยวเราจะมาไล่กันว่าแต่ละรูปแบบมันเกิดจากการกดปุ่มอะไรแต่ทีนี้ทุกรูปแบบเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันที่สามารถทำได้ระหว่างกดก็คือการกดบูทนะผมจะขออธิบายเรื่องการกดบูทก่อนมันจะเป็นการใช้เกจคีย์ของเราในการเพิ่มพลังและเพิ่มโอกาสที่เราจะชนะคู่ต่อสู้ได้แต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดเรากดใช้มากเกินไปเราจะอาจจะติดสถานะเหนื่อยได้เพราะว่าใช้หลอดพลังงานหมดนะผมอันนี้ต้องระวังไว้ด้วยโดยเราจะสามารถกดใช้ได้ประมาณ3ครั้งนะผม3บูทโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูอันแรกกันก่อนนะผมอันแรกก็คือ Speed Impact Speed Impact เกิดจากการที่ทั้งสองฝ่ายกด Dragon Dash นะครับหรือชาร์จพุ่งเนี่ยกดพร้อมกันแล้วไปปะกันที่หน้าพอดีนะมันก็จะตัดเข้า cutscene มินิเกมนี้เลยนะผมโดยวิธีเล่นเนี่ยมันจะมีวงกลมทางด้านซ้ายนะให้เรากดปุ่มให้ตรงจังหวะจะสังเกตดีๆมันจะมีวงกลมแบบเส้นขาวบางๆเนี่ยค่อยๆหดตัวเล็กลงมานะโดยเราจะต้อง กดให้ตรงจังหวะใน ใกล้ๆมากที่สุด ให้ตรงจังหวะวงมันแคบเห็นไหมวงมันจะบีบแคบมาเรื่อยๆก็รอให้มันแคบมาก่อนแล้วก็กดให้มันใกล้ไอ้ปุ่มสี่เหลี่ยมมากที่สุดนะเนี่ยเห็นมันจะมีกดบูทก็สามารถกดบูทได้เพิ่มโอกาสชนะของเราให้มากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดกดได้มันก็จะเป็นสว่างสีขาวอย่างนี้ผมแปลว่ากดในวงถูกหรือจริงๆกดนอกวงก็ได้เหมือนกันก็จะวัดกันที่ว่าใครใกล้กว่ากันนะจากนั้นก็รัวปุ่มต่อโดยไอ้ Impact ประเภท Speed Impact เนี่ยมักจะเกิดขึ้นได้บ่อยเวลาเราจะกด Dragon Dash สังเกตเลยว่าเนี่ยอันนี้เป็น Impact ที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดและกด พุ่งเข้าไปกดใช้ท่าพุ่งหรือกดพุ่งไปด้านหลังเนี่ยต้องเตรียมตัวไว้เลยว่าอาจจะเกิดมินิเกมนี้ขึ้นนะผมต้องเตรียมกดให้ดีเพราะบางทีเรา กดสี่เหลี่ยมรัวๆอยู่แล้วอาจจะแบบโป๊ะไปได้เลยนะแบบไม่ทันเล็งจังหวะให้ดีนี่ต้องระวังด้วยเพราะฉะนั้นเวลาจะพุ่งไปก็คิดไว้เลยว่ามีโอกาสเกิดสิ่งนี้ขึ้นถัดมาจะเป็น Power Impact นะ Power Impact เนี่ยเกิดจากการที่ทั้งสองฝ่ายกดท่าจับพร้อมกัน มันก็จะให้เราดันพลังกันนะผมหลายคนงงตรงนี้นะนึกว่าต้องกดแบบว่าสี่เหลี่ยมรัวๆนะอันนี้คือ ไม่ใช่นะจริงๆแล้วการกดอันนี้ก็คือเราสามารถกดสี่เหลี่ยมค้างได้พอกดสี่เหลี่ยมค้างไอ้หลอดพลังงานมันก็จะวิ่งสูงขึ้น โดยการเล่นอันนี้ให้ชนะก็คือเราจะต้องให้หลอดพลังงานไปใกล้กับไอ้เส้นที่เขากำหนดเนี่ยมากที่สุดนะ ใครที่ใกล้กว่าก็จะมีโอกาสชนะมากขึ้น แต่ที่ต้องระวังด้วยเพราะว่าตอนที่กดค้างไว้แล้วหลอดพลังงานมันวิ่งไปเนี่ย ถ้าเกิดมันไปชนไอ้เส้นนี้แล้วมันจะเกิดการดีดกลับมานะผม ซึ่งระหว่างที่มันดีดกลับมาเนี่ยเราจะดันไปใหม่ไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติมันยังไม่ถึงเรากดค้างไว้ไปเกือบถึงแล้วเราปล่อยใช่ไหมไอ้หลอดพลังงานมันก็จะถอยกลับมา ถ้าเรากดสี่เหลี่ยมใหม่มันก็จะดันไปใหม่นะครับผม บางคนก็อาจจะใช้วิธีการกดสี่เหลี่ยมค้างแล้วไปใกล้ๆก็ค่อยเปลี่ยนเป็นกดรัวแทนก็ได้นะ อันนี้ก็โอเคเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเรากดบูทระหว่างที่ Impact อันนี้อยู่อ่ะ มันจะเป็นการทำให้ไอ้เส้นขีดเนี่ยมันเลื่อนออกไปไกลขึ้นนะผม แปลว่าเรามีโอกาสทำคะแนนได้สูงมากยิ่งขึ้นนะ โดยสำหรับเทคนิคในการกด Power Impact เนี่ยผมจะแนะนำว่า ตอนที่เกิดอีเวนต์เนี่ยอย่าเพิ่งกดให้รอให้เกจ กดเนี่ยมันขึ้นมาเต็มจอก่อนนะ แล้วค่อยกดสี่เหลี่ยมค้างทีเดียวไปปล่อย มันจะติดใกล้ๆแถวๆเส้นพอดีนะผม อันนี้ต้องลองไปฝึกจับจังหวะดู เพราะว่าบางทีถ้าเรารีบกดไปตั้งแต่แรกอ่ะเราต้องไป รอปล่อยให้ไม่ถึงเส้นนะไม่งั้นเดี๋ยวเราโดนไอ้เส้นนั่นดีดกลับมานะ อาจจะทำให้ได้คะแนนน้อยลง แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดเราอยากจะให้มันได้คะแนนเยอะตอนที่กดบูทนะครับ อันนี้จะกดยากนิดนึง เพราะว่าเราต้องกด สี่เหลี่ยมค้างแล้วก็ให้มันวิ่งไปใช่ไหม พอมันวิ่งไปแล้วเราก็กดบูทไอ้เส้นนี้ก็จะหนีเราไป เราต้องกดให้แบบใกล้ๆจังหวะที่มันกำลังจะถึง ไม่งั้นมันอาจจะหยุดก่อนนะผมเวลามันค่อนข้างจำกัดมากเลย ผมเคยลองแบบว่ากดบูทไว้ก่อนใช่ไหมแล้วก็กดสี่เหลี่ยมค้างอ่ะบางทีมันได้น้อยนะ ได้ไม่เท่ากับการที่เรากดสี่เหลี่ยมค้างไปแล้วพอใกล้ๆค่อยกดบูทอันนี้ต้องไปลองกันดูเนี่ยผมทำได้สูงสุดก็ประมาณนี้ครับเกือบ3หลอด ใครได้เต็ม3หลอดนี่เม้นมาอวดกันหน่อยนะทำไม่ได้ <laughs> ยังทำไม่ได้อยู่นะครับผมไปลองกันดู แล้วก็ power impact เนี่ย มักจะเกิดบ่อยนะ ตอนที่แบบว่าเวลาเราเล่นแรงใช่ไหมแล้วไปเจอพวกหมายเลข 20 หมายเลข 19อะไรพวกนี้เขาจะชอบใช้ท่าจับบ่อยๆ หรือไม่ก็ไปเจอคนที่ชอบใช้ท่าจับบ่อยๆเนี่ยเวลาเราจะจับเขาก็อาจจะเกิดอะไรพวกนี้ขึ้นนะ ผมก็ฝึกไว้ก็ได้เวลาเจอทีมเมตาดูดเลือดจับดูดเลือดเนี่ยได้เล่นมินิเกมนี้แน่นะบอกเลย ซึ่งไอ้ power impact อันนี้เนี่ยขอเสริมนิดนึงก็คือเนี่ยอีเวนต์เนี้ยเกิดขึ้นได้กับตัวละครขนาดใหญ่ด้วยนะ ก็คือหมายถึงว่าถ้าเราเป็นตัวเล็กเจอตัวใหญ่กดท่าจับพร้อมกันก็มีโอกาสเกิดได้เหมือนกัน หรือจะเป็นตัวใหญ่กับตัวใหญ่กดท่าจับพร้อมกันอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะงั้นเวลาเจอพวกตัวละครตัวใหญ่ก็ระวังไว้ด้วยนะเขาอาจจะจับเราเราก็สามารถพาเขาเข้าอีเวนต์นี้ได้เพื่อเป็นการแก้ทางด้วยนะ แต่ต้องเล่นให้ชนะนะ ต่อมาจะเป็น Crush Impact นะ Crush Impact เกิดจากการที่ทั้งสองฝ่ายกด Dash ระยะสั้นเข้าไปหากันนะผมแล้วก็หน้าโป๊กกันพอดี อันนี้นานๆจะเกิดทีผมไม่ค่อยได้เจอ Impact นี้เท่าไหร่ แต่ว่า Impact เนี้ยน่าจะเล่นง่ายที่สุดแล้วแหละ ก็คือเราจะต้องกดปุ่มที่ขึ้นบนหน้าจอให้ไวกว่าคู่ต่อสู้นะ ใครไวกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะ โดยอันเนี้ยจะวัดกันที่ว่าใครชนะ2ใน3ก่อนนะผมก็จะได้อัดคู่ต่อสู้กระเด็นไปนั่นเอง โดยสังเกตได้ว่าใครชนะแพ้เนี่ยดูจาก ไอ้ มันจะมีแสงสีขาวขึ้นที่ปุ่มฝั่งเรานะ ถ้าเกิดเป็นฝั่งซ้ายก็แปลว่าเราชนะ ถ้าเกิด มันมืดๆฝั่งเราก็เราแพ้นะครับ <laughs> ก็ลองดูกันนะครับผม แต่ทีเนี้ยถ้าเขากดผิดหรือกดช้ากว่าเรามันก็จะไอ้นี่เลยนะ ขึ้นว่าเราชนะเลย อันนี้ก็ไม่ต้องงงไป โอเค แปลว่าเราชนะอยู่ ต่อมาอันสุดท้ายนะผมจะเป็น Blast Impact นะ ก็คือเกิดเหตุการณ์ดันพลังขึ้นเมื่อคู่ต่อสู้แล้วเราเนี่ยปล่อยท่าไม้ตายประเภทคลื่นหรือบีมมาปะทะกันนะครับผม ก็จะมีอีเวนต์ดันพลังนี้เกิดขึ้น โดยอันนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่าให้กดปุ่มรัวๆนะ จริงๆก็กดรัวๆก็ได้นะครับผม แต่ว่ามีอีกวิธีนึงก็คือเรารอให้เกจพลังงานเนี่ยมันวิ่งไปถึงปลายๆก่อนแล้วเราค่อยกดทีนึงก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องลุ้นว่าจอยจะพังหรือเปล่านะผม เนี่ยพอไปถึงปลายๆแล้วกดมันก็จะได้เป็นเกจพลังงานนี้มาเป็นคะแนนของเรา หรือจะกดรัวๆมันก็จะได้คะแนนทีละนิดทีละนิด แต่ว่าก็ถ้ายิ่งรัวก็ได้เยอะนึกออกปะอารมณ์เหมือนแบบว่าเราเล่นปืนฉีดน้ำ <laughs> ปืนฉีดน้ำหรือเครื่องสูบลมครับ ที่ถ้าเกิดดึงท่อสูบออกมายาวๆแล้วบีบเข้าไปเราจะได้ลมเยอะ แต่จริงๆเรากดรัวๆเราก็จะได้ลมเหมือนกัน ก็คือได้ทั้งคู่ แต่ส่วนตัวผมเราจะชอบให้มันยาวๆแล้วกดทีเดียวมากกว่า ถ้าเกิดใช้วิธีรอให้มันมาไกลๆแล้วกดทีเดียวเนี้ย น่าจะกดได้ประมาณ 3 ครั้งนะผม เพราะงั้นครั้งสุดท้ายก็ต้องรีบกดหน่อยนะ อาจจะได้ไม่เต็มหลอดนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเรากดบูทใช่ไหม เราก็จะปลดล็อกไอ้หลอดทางท้ายเนี่ยมาอีก 3 อัน ทำให้มีโอกาสได้คะแนนมากกว่าคู่ต่อสู้นั่นเอง ซึ่ง Blast Impact เนี่ยก็นานๆเกิดทีเหมือนกัน ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะตอนเล่นออนไลน์นะ ยกเว้นจะเล่นกับเพื่อนแล้วนะดันพลังกัน <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนสำหรับการดันพลังทั้ง 4 รูปแบบในเกม DragonBall Sparking Zero นะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ไปดันพลังชนะกันได้มากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องกดรัวจนจอยพังกันอีกแล้วนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆกัน ซึ่งช่วงนี้ก็จะลงคอนเทนต์ DragonBall Sparking Zero เป็นหลักนี่แหละ รวมถึงคอนเทนต์ไลฟ์ด้วย ว่างๆก็แวะมาทักทายกันได้เลย ใครไปลองกันแล้วเป็นยังไงบ้างสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย หรืออยากให้ทำอะไรเพิ่มคลิปแนวไหนก็บอกได้จะลองไปทำดู แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปฆ่าลิงเบต้าคราวที่แล้วนะผมสามารถไปดูได้เลยเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ด้านบนนะครับผมนี่ ถ้างั้นคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม